ค่ะวันนี้เราเราจะมา พาน้องกระลังดอกกระหล่ำไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาน้องดอกกระหล่ำไปเที่ยวด้วยนะคะ แต่นี่ก็น้องโมจิไปเที่ยวด้วยเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้เราจะขอไปไปนั่งเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดของเสร็จแล้วเราก็จะพาน้องไปเที่ยวนะคะ เริ่มจัดถุงออกมาจาก จากลิ้นชักแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอา ที่ปั๊มเข้าเข้าสถานีรถไฟไปด้วยนะคะ และเราก็จะเอาการ์ด ปลาฉลามพิฆาตไปด้วยค่ะ ไม่เข้าไม่ได้ วันนี้เราก็จะเอาดินสอไปด้วยแล้วเปิดให้ดูก่อนนะคะทุกคนนี่ เสร็จแล้วนะคะ เอาบ๊วยไปด้วยค่ะเผื่อน้องหิวนะคะ น้องก็จะเอาพวงกุญแจติดเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็กบเหลาค่ะ ก็เคสโทรศัพท์เอาไปแจกเพื่อนๆแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะถูกรางวัลแล้วได้นะคะ แล้วเราก็จะเอายางลบไปด้วยค่ะ ของเล่นด้วยค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน อี พี สามนะคะ